เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ ร้านนี้ปลอดภัยไม่ต้องห่วงเรื่อง refund นะครับ เขาใช้ gift card ในการเติม ฉะนั้นเขา refund คุณไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukGaming นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ 9 ข้อที่คุณอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Kazuha หรือคุณอาจจะพลาดไปนะครับ ก็มันจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆบ้าง เรื่องใหญ่บ้าง แล้วก็เป็นเรื่องที่ Developer ประกาศบ้างนะครับ ผสมปนเปกันไปเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับข้อที่1นะครับคือ damage กระจายไม่สามารถ chain กันได้ครับคำว่า chain กันในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่สามารถเด้งไปหา monster ตัวอื่นซ้อนกันได้นั่นเองครับ ผมขออธิบายเรื่องของการทำ damage กระจายก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอตอนอธิบายด้วยนะ ก็รอดูที่จอก็แล้วกันนะครับ สำหรับ damage การกระจายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมี monster เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ monster จะโดน damage กระจาย 1 ครั้งครับ ซึ่ง damage กระจายจะเป็น damage ธาตุที่ทำการกระจายครับ ยกตัวอย่างเช่น ไฟ น้ำ ไฟฟ้า น้ำแข็ง มันจะไม่ได้เป็น damage กระจายลมนะครับ damage กระจายจะขึ้นเป็น damage ธาตุที่ทำการกระจายครับ แล้วก็ถ้ามี monster ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปครับ มันจะสามารถกระเด็นไปหา monster ตัวข้างๆได้ เพราะมันคือการกระจายครับ แต่ maximum ของมันคือ 2 ฮิตครับ ซึ่ง damage จะเท่ากันเลยเป๊ะๆอย่างที่คุณเห็นในคลิปนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันป้องกันการ chain กันไปแบบอนันต์นั่นเองนะครับ เหมือนกรณี overload ที่จะโดนแค่ฮิตเดียวแล้วขึ้นตัวเลขพร้อมกัน ในกรณีของ swirl หรือกระจายก็เหมือนกันครับ จะขึ้นเพียงแค่ 2 ฮิตเท่านั้น สมมุติคุณขึ้นติด damage อย่างที่คุณเห็นในภาพเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ตัวเดี๋ยวคุณดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้คุณจะเห็นว่าพอมันมีหลายตัวตัวเลขมันเหมือนขึ้นเยอะจริงๆใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ damage ที่ทำได้มันไม่ได้ต่างกันกับ 3 ตัวเลยครับ 6 ตัวก็ทำ damage ได้เท่ากับ 3 ตัวครับ เพราะว่ามันกระจายได้แค่ 2 ฮิตเท่านั้นครับ ทุกตัวกระจายหากันเอง โดนแค่ตัวละ 2 ฮิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกระจาย damage hit เดียว ซึ่งอันนี้จะเป็นคลิปของซูโครสนะครับ คุณก็จะเห็นว่าเวลาคุณใช้ซูโครสตีปกติเนี่ย มันจะติดการกระจายแค่ hit เดียว damage เดียวถูกไหมครับ เหตุผลเพราะว่าการโจมตีปกติของซูโครสโดน monster แค่ทีละตัวเท่านั้นครับ มันเลยทำให้การกระจายเนี่ยคือจากตัวที่เราตีกระจายไปหาตัวอื่นๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณกด skill E มันจะโดนหลายตัวใช่ไหมครับ ทุกตัวก็จะโดน damage กระจาย 2 ฮิตนะครับ หัวข้อที่ 2 ครับ skill E มี damage รวมทั้งหมด 8 ฮิตครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวต้องอธิบายให้เข้าใจกันใหม่นิดหนึ่งนะครับ เผื่อหลายๆคนจะงงนะครับ โอเค ฮิตจริงๆที่มาจากการโจมตีด้วย skill E นะครับ ฮิตแรกสุดนะครับคือ ฮิตจากชิฮายาบุรุนะครับ จะเป็น press หรือจะเป็น hold ก็คือกดเฉยๆหรือกดค้างนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือ 1 ฮิตแรกครับ ฮิตที่ 2 ที่ตามมาคือฮิตของการทุ่มโจมตี ซึ่งถูกเปลี่ยน damage เป็นธาตุลมครับ โดยเป็น hit plunge damage ครับ hit นี้จะโดน monster นะครับ ถ้าไม่โดนฮิตที่ 2 จะหายไปเลยนะครับ ต่อไปคือฮิตที่ 3 ครับ มาจากตัว low high plunge damage นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไปอธิบายที่อีกหัวข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มันจะเป็นฮิตที่ 3 ซึ่งตรงนี้จะมี damage เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ฮิต ที่ 4 ก็คือฮิตที่มาจาก Summon Swordsmanship ครับ ฮิตนี้นะครับจะมี damage อีกฮิตหนึ่งนะครับ นับเป็นเหมือน Plunge Attack เมื่อกี้ แต่ว่ามีตัวคูณ damage แค่ 200%นะครับผม ซึ่งเป็น damage ธาตุที่เรา swirl นะครับ ถ้าเราไม่ได้ swirl ธาตุอะไรเลย จะไม่มี damage ตรงนี้โผล่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ โอเค แล้วมันจะเป็น 8 ฮิตได้ยังไงครับ มันจะเป็น 8 ฮิตได้จาก skill E ของคุณครั้งแรกสุดนะครับ เป็น damage ธาตุลมครับ ถ้า monster มีธาตุที่ตัวอยู่แล้ว และสามารถติดกระจายหรือ swirl ได้นะครับ จะมี damage ได้ 2-3 ฮิตครับ 2 ฮิตคือมีมอนตัวเดียวครับ 3 ฮิตคือมีมอนตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปอย่างที่บอกกระจายจะติดได้ 2 ครั้งครับทำให้ฮิตแรกมี damage สูงสุดได้ทั้งหมด 3 ฮิตมาจากกระจาย 2 ฮิตครับ ฮิตที่ 2 ที่มาจาก normal attack ตรง plunge damage ถ้าทุ่มโดน monster นะครับ อันนี้ไม่ติดกระจายนะครับ มี damage แค่ฮิตเดียวนะครับผม และฮิตที่ 3 ก็จะเหมือนฮิตแรกเลยนะครับ ฮิตที่ 3 ก็จะมาจากการ low high plunge damage นะครับ ตรงนี้ติดกระจายได้ถ้า monster ติดธาตุอยู่นะครับ ถ้ามี monster เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะติดแค่ฮิตเดียวนะครับ ถ้ามี monster ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับผม ก็จะเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ ถ้ามี monster แค่ตัวเดียว ไม่มีธาตุติดตัว จะติดแค่ฮิตเดียว ถ้ามีธาตุติดตัวจะติด 2 ฮิตครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี monster ตั้งแต่ 2 ตัวจะติด 3 ฮิตนั่นเองครับ และฮิตสุดท้ายที่เป็นฮิตจากตัว Summon Swordsmanship ก็จะติดแค่ฮิตเดียวไม่ติดปฏิกิริยาธาตุอื่นๆนะครับ ยกเว้นว่าธาตุนั้นๆมันดันเป็นธาตุตรงข้ามกับ swirl พอดีแล้วมันเป็นไปได้ละกันที่มันจะมีฮิตเพิ่มแต่ในการใช้งานหรือ practical การใช้งานจริงๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ต่ำที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าฮิตสูงสุดมันคือ 8 ฮิตครับในการใช้งานจริง ส่วน 9 ฮิตนั้นคือในกรณีที่คุณมีตัวทำ damage ธาตุไปที่ field พอดี แล้วก็ damage มันสามารถติด reaction ต่อได้พอดีจาก summon อะไรแบบเนี้ยมันเป็นไปได้นะครับ ต่อไปครับ skill E สามารถกดค้างได้นิดหนึ่งครับ skill E เนี่ยรูปแบบการใช้งานจะมีอยู่ 3 แบบแล้วกันนะครับ แบบแรกคือคุณกด E ธรรมดาครับ มันจะไม่มีการรวบ monster ข้างๆเข้ามาก่อนครับ แต่พอทุบเสร็จปุ๊บมันจะสร้างตัวลมเพื่อมาดูด monster เข้ามาที่ center หรือศูนย์กลางนะครับ ส่วนการกด E ค้างคือ ตอนที่เราช่วงกด E ค้างอยู่เนี่ยจะมีการดูด monster เข้ามาหาตัวเราก่อนที่เราจะลอยขึ้นไปแล้วทุ่ม แล้วก็จะสร้างลมมาดูดเหมือนกับการกด E ปกติเลยครับ และก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น Mix นะครับ คือคุณจะกด E ค้างนะครับ แต่ damage จะได้แค่ 307%และ cooldown 6 วินาทีอย่างที่คุณเห็นในคลิปนะครับ ซึ่งมันจะดูด monster ได้นิดนึงครับ แล้วคุณก็ต้องปล่อยก่อนที่มันจะถึง stage ที่เป็นการกดค้างเต็มๆแล้วนะครับ damage ที่ได้ก็จะเป็น Press Skill นะครับ ธรรมดา 307 ตรงนี้ และ cooldown จะเป็น 6 แต่มันจะสามารถดูด monster เข้ามาให้เราได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ได้ใช้งานในบางโอกาสนะครับ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้นะครับ แล้วก็ cooldown มันก็จะยังคงเป็น 6 วินาทีอยู่ไม่ใช่ 9 วินาทีครับ หัวข้อที่ 4 ครับ การทุ่มโจมตีจาก skill E มี damage เท่าเดิมเสมอครับ การที่ damage ของ skill E เท่าเดิมเสมอเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันติด crit 100%นะครับ มันหมายความว่ามันนับเป็น plunge damage ประเภทเดียวเท่านั้นครับ โอเค เดี๋ยวคุณดูตามคลิปกันละกันครับ อย่างคลิปแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมทุ่มโจมตีใส่ตัว golem ได้ damage เท่าที่คุณเห็นนะครับ แล้วก็ดูคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปคุณจะเห็นว่าผมปีนเสาจงลี่ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วผมถึงมาทุ่มโจมตีใส่มันนะครับ damage ก็คือ damage เดิมเป๊ะๆเลยครับ นั่นแหละครับ มาเลยทำให้ผมสันนิษฐานว่าตัว damage จริงๆ ของการทุ่มโจมตีของ skill E นะครับ คือ High Plunge Damage ครับ ก็คือ 375%ที่เลเวล 9 เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ มันใช่แน่ๆ เพราะว่าถ้าผมขึ้นไปสูงขนาดเลยเสาจงลี่ไปแล้วมันยัง damage เท่าเดิมอ่ะ คือผมปีนขึ้นไปแล้วอ่ะ คุณเห็นใช่ปะเออ มันสูงมากแล้วอ่ะ มันยังคงได้ damage เท่าเดิมนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ถ้าไม่ได้เป็น bug นะ ก็คือ ไม่ว่าคุณจะกด E ที่พื้นกระโดด E หรือปีนไปกด E มาจากโปรตุเกสคุณก็จะได้ damage เป็น High Plunge Damage นะครับสำหรับข้อควรรู้ที่ผมพูดว่าเป็น Low Plunge ขออภัยด้วยนะครับ test ไม่ถี่ถ้วนเองนะครับ ขอโทษครับ หัวข้อที่ 5 ครับ Kazuha เป็น Sub DPS ไม่ใช่ DPS ถ้าคุณไม่มี C6 นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องขอย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ว่า Kazuha เนี่ยเป็น Sub DPS เหตุผลเพราะว่าคุณทำ damage ได้จากการกด combo ของ skill E ซึ่งมี damage เยอะแยะมากมายที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับกับการกด ulti ครับ ซึ่งการโจมตีปกติคุณมันไม่ได้แรงหรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวโบนัสความเสียหายที่คุณเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นโบนัสความเสียหายลมที่ช่องแก้วอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นการโจมตีปกติของคุณมันจะไม่แรงหรอกครับ เอาเป็นว่าคุณดูในคลิปละกันดังที่คุณเห็นนั่นแหละว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการใช้ที่เหมาะสมจริงๆคือเฮียแกก็สลับมาแค่กด E กด Q นั่นแหละครับ แต่ว่าคุณสามารถเล่นตี้ที่ skill cooldown มันสั้นได้นะครับ เช่นอย่างที่ผมจัดเนี่ยนะ cooldown skill มันจะสั้นครับทำให้มันวนตัวกันได้บ่อย ก็คือพูดง่าย Kazuha ไม่ได้ตีหรอกครับ เอาแบบว่าสลับมา E กับ Q แล้วกัน แล้วก็ทำ damage ได้สูงมาก แล้วก็สามารถเคลียร์ Abyss ได้เร็วด้วยนะครับ แนะนำนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮียแกก็มีหน้าที่แค่ E กับ Q นะครับ ไม่ต้องเอามาสแปมตีธรรมดา damage รวมของตี้มันจะน้อยกว่าการที่คุณสลับตี้ไปมาแบบนี้นะฮะ หัวข้อที่ 6 ครับ Kazuha สามารถ buff damage ธาตุให้กับตี้พร้อมกันได้ทุกๆธาตุครับ ขอให้เป็นธาตุที่ตรงตามที่สามารถกระจายได้ครับ คืออันนี้ผมพูดในข้อควรรู้ไปแล้ว แต่เผื่อใครไม่ได้ดูข้อนั้นก็เอามาพูดตรงนี้ให้ละกันนะครับ ผมกลัวจะมีคนเข้าใจผิดว่า Kazuha เนี่ยไม่สามารถ buff damage ธาตุให้กับปาร์ตี้พร้อมกันได้ ในความเป็นจริงแล้วคือ คุณแค่กด ulti เนี่ยมันคือการันตีเลยครับว่าทุกตัวละครในปาร์ตี้ของคุณขอให้มันมีการโจมตีเป็นธาตุไฟ น้ำไฟฟ้าน้ำแข็ง จะได้ buff เรื่องของโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมดนะครับ โดย buff ตรงนี้จะมาจากตัว Passive Talent อันนี้ฮะ ที่คุณจะได้โบนัสความเสียหายธาตุนั้นๆ ที่เกิดการกระจายขึ้นมาทุกๆ 0.04 วินาที เหตุผลที่ได้ทุกตัวเพราะว่า skill ulti ของ Kazuha นะครับ จะทำการโจมตี damage เป็นธาตุลมที่ตัว Damage Over Time ตรงนี้นะครับ แล้วก็ธาตุอื่นๆ ซึ่งก็เป็นธาตุที่ตัว ulti เนี่ยดูดซับเข้าไปนะครับ แต่ให้คุณโฟกัสที่ตัว damage ธาตุลมตรงนี้ครับ หมายความว่าพอเวลาคุณเอาตัวละครโจมตีธาตุอะไรอยู่อะนั่นแหละ เดี๋ยวพอลมจาก ulti มันพัดมา มันก็จะติด buff ตัว Passive Talent ให้คุณเองครับ เพราะมันจะขึ้นกระจายนะครับ ฉะนั้น buff ให้ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับ ขอให้ธาตุตรงตามที่พูดไปเมื่อกี้นี้ อันนี้ test แล้วเช็คแล้วนะครับ มีอยู่ในข้อควรรู้ก็ไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้นะ หัวข้อที่ 7 ครับ ถ้าหากว่าคุณปั้น DPS มาหรือ Sub DPS มาสุดแล้วจริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้ว Kazuha เหมาะที่จะเล่นเป็น Support มากกว่านะครับ อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งขึ้นให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นตี้ Sub DPS ล้วนใช่ไหม อันนี้จะเป็นตี้ DPS หลักกับ Sub DPS แล้วนะครับ โดยกรณีนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวที่เป็น DPS จริงๆ เรียกว่าเป็นเซียงหลิงเลยก็ว่าได้นะครับ คือ Kazuha เนี่ยมีหน้าที่ swirl ไฟเพื่อให้เซียงหลิงเนี่ยแรงขึ้นครับ ส่วนตัวชายเนี่ยก็คือตีเพื่อแปะน้ำแล้วก็ set up Vaporize ด้วย ulti ของตัวเองแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยความแรงมาจากของเซียงหลิงแล้ว ซึ่งคุณจะเห็นว่ากงจักรของเซียงหลิงเวลาวนมาแล้วติด critical เนี่ยคือ 30,000 กว่าอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าเซียงหลิงผมจะใส่ Dragon Bane นะครับ แล้วก็ใส่เซตไฟนะครับ แล้วก็อัพตัว talent มาเยอะนะครับ แต่ว่าเลเวลยังแค่ 79 นะ ยังไม่ได้ปลด 80/90 ยังอัพ talent ได้แค่นี้นะครับ damage ก็แรงขนาดนี้แล้วครับ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับ sub DPS ล้วนที่อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณจะเห็นว่าตี้นี้จบได้เร็วกว่ากันหลายวินาทีเลยนะครับ ก็คือเป็นการย้ำให้เข้าใจนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณปั้นมาจนสุดแล้วจริงๆเนี่ย Kazuha เป็น support จะทำเวลาได้ดีกว่าเอา Kazuha เป็น sub DPS นะครับ แถมให้นะครับ นอกจากที่คุณจะเล่นเป็น support เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าทำให้ตัว DPS คุณทำ damage ได้แรงครับ มันสามารถไปเล่นกับตี้ Overload ได้ แล้วสามารถทำ damage Overload ต่อครั้งนะ ย้ำนะ ต่อครั้งนะครับ ได้ถึงหมื่นกว่าเลย ซึ่งคุณก็จะเห็นเหมือนในคลิปนั่นแหละนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ tick อะ4 tick นะครับ ซึ่งทั้ง 4 tick สามารถติด Overload ได้ทั้ง 4 tick เลยนะครับ หมายความว่า ulti คุณรวมแล้วเฉพาะแค่ Overload อย่างเดียวเกือบ 60,000 แล้วนะครับ หัวข้อที่ 8 ครับ C6 กับการเคลือบธาตุของดาบครับ C6 ของ Kazuha นะครับ การทำงานคือเปลี่ยนธาตุอาวุธของคุณเป็นลมโดยใช้การเคลือบธาตุเข้าไปที่อาวุธนะครับ โดยจะเคลือบจากการที่คุณกด skill ไม่ว่าจะเป็น E หรือ skill ulti ก็ตามแต่นะครับ แต่มันถูกทับซ้อนได้ครับ โอเค คลิปแรกคุณดูเลยครับ อันนี้คือ Bennett C6 นะครับ คุณจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วการโจมตีคุณยังเป็นไฟอยู่ดีครับ <laughs> โดนทับนะครับผม และอีกอันหนึ่งก็คือชงยุนครับ คุณก็จะเห็นว่าแม่งก็ถูกทับอีกเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ก่อนปลดก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ แต่ถามว่ามันยังคุ้มค่าไหมมันยังคุ้มค่าครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณยังคงได้ตัว normal charge และก็ plunging attack แรงขึ้น 0.2%ซึ่งนับเป็นโบนัสช่องเดียวกันกับโบนัสที่อยู่ในช่องแก้วหรือพวกโบนัสความเสียหายธาตุนะครับ แต่ว่าบวกเฉพาะการโจมตีที่อยู่ในรูปแบบของการโจมตีปกติ หรือ normal talent ของเราเท่านั้นนะครับ ซึ่งได้จาก elemental mastery หรือความชำนาญธาตุนะครับ ตรงนี้ยังได้อยู่ปกติครับ แต่การเคลือบธาตุของคุณน่ะจะโดนทับไม่ว่าจะเป็น ulti เบนเน็ตหรือ skill E ของชงยุนครับ หัวข้อที่ 9 นะครับ buff EM จากซูโครสที่ส่งต่อไปให้ Kazuha คาซึฮะไม่สามารถส่งต่อได้ครับ โอเค อันนี้จะมาจากประกาศของทาง Official นะครับ โดยมีคำถามว่าทำไมตัวละคร Kazuha ของฉันถึงไม่ได้รับเอฟเฟกต์ความชำนาญธาตุของซูโครสครับ ทาง Official ได้ประกาศว่ามันเป็นการแก้ไขเรื่องของการหลีกเลี่ยงปัญหาการซ้อนทับแบบอนันต์เอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งอันนี้คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังซูโครสเนี่ยมันจะมีพรสวรรค์ที่ทำให้แจก EM นะครับ โดยจะคิดเป็น 20%ของ EM ของตัวซูโครสเองให้กับปาร์ตี้ยกเว้นตัวซูโครสใช่ไหมครับ ซึ่งหมายความว่าอันเนี้ยส่งต่อให้ Kazuha ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติซูโครสมี Elemental Mastery อยู่ที่ 100 ใช่ไหมครับ 20%ของ 100 ก็คือ 20 ใช่ไหมครับ ก็จะส่งให้ Kazuha คาซึฮะถ้ามี 100 เหมือนกันก็จะกลายเป็น 120 ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณยังคงได้ Elemental Mastery ตามปกติครับ แต่โบนัสความเสียหายธาตุที่คุณจะ buff ให้กับเพื่อนนะครับ จากตัว Passive Talent ที่ 2 เนี่ย จะไม่ได้รับผลครับ หมายความว่าปกติแล้ว 100 เนี่ย คุณจะได้โบนัสความเสียหายให้เพื่อน 4%ใช่ไหมครับ ไอ้ 20 ที่บวกมาจากซูโครสเนี่ย จะไม่ได้บวกเพิ่มให้ครับ ก็คือไอ้จุด8%ข้างหลังเนี่ยนะครับ จะไม่มีผลครับ พูดง่ายๆก็คือ การส่งต่อ buff ให้เพื่อนมัน stack หรือมันซ้อนทับกันไม่ได้ครับ แต่เรื่องของ C6 ที่คุณได้ตัวการโจมตีปกติทั้งหมดของคุณแรงขึ้น 0.2%เนี่ยยังคงได้อยู่ครับ แล้วก็ไอเรื่องของการโบนัสความเสียหายธาตุไม่ใช่โบนัสความเสียหายธาตุพูดผิดโบนัสความเสียหายของปฏิกิริยาธาตุต่างๆนะครับ พวกSwirl Overload Superconduct อะไรพวกนี้ทั้งหลายแหล่นะครับ ยังคงแรงขึ้นอยู่ตามปกติเพราะ EM คุณเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จะซ้อนทับแค่เฉพาะ Passive Talent ของ Sucrose นะครับ หมายความว่าของ Albedo ที่แจกให้เพื่อน 120 เนี่ย อันเนี้ยนะครับ ยังคงได้ตามปกตินะครับ เนาะโอเคนะครับก็ อันนี้เนี่ยถ้างงเดี๋ยวพิมพ์ถามไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายซ้ำให้อีกทีหนึ่งในแชทก็ได้นะครับ ถ้างงแต่ถ้าไม่งงก็ดีครับ บางทีผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 9 ข้อที่คุณอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Kazuha นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่อง ulti ผมยังไม่ make sure 100%ว่าอะไรยังไงกันแน่ ผมยังคงยืนยันคำเดิมว่าขออนุญาตรอก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสรุปแล้วมัน bug ไหม หรือมันเป็นอย่างนี้จริงๆ มันจะแก้ไขไหม ยังไม่ชัวร์จริงๆนะครับ ไว้ถ้าเกิดชัวร์ confirm 100%แล้วจะมาเจาะลึกเรื่อง ulti อีกทีหนึ่งถ้า mechanic มันงงยุ่งวุ่นวายมากนะครับ โอเค ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อยากได้อะไรก็มาสอบถามเพิ่มได้นะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็สอบถามเพิ่ม หรือว่าแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ ขอแค่คุยกันอย่างสุภาพ ผมยินดีจะตอบทุกๆคนเสมอนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย